อ๋อ
ไม่ถึงหมาค่ะอันนี้งงมากเลยว่าเป็นข่าวได้ยังไง
เออ
เราไม่ได้ตั้ง
เอาจริงๆนะที่บ้านก็ทักมา ที่บ้านแบบ
ใช่แม่ก็ทักมา
ท้องแล้วเหรอ
เออ
ทำไมไม่เห็นบอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าท้องก็คงไม่ได้ลงแค่นั้นหรอกเนาะ
งงมาก
อ่า
เออมันก็คงมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น
สี่คนคืออะไรคะ
โอ้ย สี่
เราสามสี่คน
สองสามสี่คนล่าสุดเข้าเรื่องแล้ว
เข้าเลย
อ๋อ
ไม่ถึงหมาค่ะ
หมาย
เอ้า
หมายถึงหมา
อ๋อ
คืออันนี้งงมากเลยวาเป็นข่าวได้ยังไง
เออ่
เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบ
แล้วใช้คำว่าคน
เราไม่ได้ตั้งใจ
ความหมายนั้นเลยนะ
จะให้เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเพจนั้นที่เราลงก็เป็นของแฮร์รี่กับแฮมเมอร์
ใช่ อืม
ก็เป็นหมาสองตัวใช่ไหมที่เราเลี้ยงเราก็เลยเป็นเราสองสามสี่คน
สองสามสี่ใช่แค่นั้นเอง
เออ
ไม่แบบถ้าเราไม่เอ่ยถึงพี่เมอร์ ก็แฟนคลับเขา ก็
เดี๋ยวจะถามถึงอีกอ่ะเดี๋ยวจะถามถึงใช่
ใช่แฟนคลับเขารักของเขา
คือพอลงปุ๊บคนก็ไปซูมท้องคิมไงว่า
<laughs> อ๋อ
เริ่มแล้วยัง
แล้วเห็นอะไรไหมนะเห็นอะไรไหม
โอ้ย อ้วน
ซูม ซูมท้องแบบคนเข้าไปแสดงความยินดีมากคอนเกตกันเยอะ
ซูมท้องเออ
อ๋
มาก
โอ้ย
อ
เอาจริงๆนะที่บ้านก็ทักมาที่บ้านแบบ
ใช่แม่ก็ทักมา
ท้องแล้วเหรอ
เออ
ทำไมไม่เห็นบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวก่อนอะไรอะท้องอะไร
ถ้าท้องก็คงไม่ได้ลงแค่นั้นหรอกเนาะ
งงมาก
อ่า
เออมันก็คงมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นใช่ไหม
เออ
เราก็คงบอกแหละ
ใช่ใช่ใช่
อย่างในคลิปมันแสดงถึงอะไรที่น้องเข้าไปแสดงความยินดีด้วยอ่ะที่น้องหมาเข้าไปแสดงความยินดีกับเราสองคนด้วย
อ๋อ
คือแฮร์รี่เขาจะไม่ชอบให้เราแบบกอดกันอะไรอย่างเงี้ยแสดงความรักกันเขาจะอยากมีส่วนร่วม
อ่าอ่า
เขาก็จะแบบอยากมีอยากมาอยู่ด้วย
อยากมาอยู่ด้วยอยากมาอยู่ด้วยเท่านั้นเองใช่ครับ
แค่นั้น
และยืนยันว่าเราพูดถึง
มา
หมาหมาครับ หมาครับ
เอาเกอร์กันเกือบทั้งประเทศ
เออ อ่ะแล้วพอที่บ้านโทรมาถามเรารู้สึกยังไงบ้างเราบอกเขาไปว่ายังไง
ก็แม่ส่งมาถามผมผมก็งงอยู่เลยเอ๊ะใครไปบอกหรือว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะ
เออ ใช่ ใช่ที่บ้านคิมก็ถามมาเหมือนกันค่ะ
<laughs> ใช่ ใช่เขาก็คงรู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็คงต้องเป็นบอกอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
อืม
มันก็เป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าเขารออยู่เหมือนกัน
ครับ อ่า
เราไปกอดนะคะ
จริงๆเขาฝากความกดดันมายังไงบ้าง
ก็กดดันทุกวันน่ะ
เออ
ทุกคนกดดันหมดเลยเหยียบออกจากบ้านก็มีคนถามแล้ว
ว่า
ใช่ว่าแบบเมื่อไหร่นะเร็วๆรีบตามมานะอะไรอย่างเงี้ยจะเจอคำถามทุกวันเลยอะค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้คือรื้อทุกโครงการออกหมดแล้วไม่ต้องหมอดูมาก
อืม
ไม่ต้องหมอไสยศาสตร์มากคือตอนเนี้ยหมากให้มาถามคิมว่าเริ่มเมื่อไหร่
ไม่ต้อง หมอเออ
อ่า
เพราะว่าเรา กะเวลาไว้แล้ว
เออ
กะจังหวะไว้แล้วว่ามันจะต้องอ่ะใช่ไหม
ช่วงนี้เราคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่คุยให้เราเราก็คุยกับเพื่อนๆเยอะมากเลยเนาะ
เออ
อืมงั้น
เรื่องแบบมันเกี่ยวกับการเออเป็นวัย
เป็นวัย
เป็นไวเรื่องคุยเรื่อง
มันอยู่ในการมันอยู่ในข้อสนทนาของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเออ
บทสนทนาเหรอ
เออ
หลายคนที่ กำลังจะมีหลายคนที่แบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย
ได้เรื่องกลับมายังไงบ้างพอไปปรึกษาเพื่อน
ใช่
และเปลี่ยนความคิดเห็น
ๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ก็อิน
ก็
ก็อินก็
มาก
ไม่
อิน
แค่ไหน
ก็นึกถึงอนาคตว่าเอ๊ะจะต้องแบบเตรียมตัวยังไง
อืม
ทำบ้านเพิ่มไหม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งทำเสร็จเอง
ใช่ทำห้องทำห้องทำห้องลูกใหม่
ยังทำไม่เสร็จเลย ใช
เพิ่ง่นัดคุยกับ interior ใหม่
ใช่แต่ว่ายังไม่มี
ใช่
plan เลยนะคะแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยระวังเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยทำก่อนเดี๋ยวจะแบบ
อ๋อ
มีเคล็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยยัง
แค่คิด
ปรึกษาเรื่อยๆแค่คิดเฉยๆค่ะ
แค่คิด
แต่ยัง
แต่วันนั้นมาบอกว่ามีเวลาจังหวะไว้แล้วว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าให้มาถามคิมเอา
อ่ะเนี่ย หมากใช้พวกพี่มาถามแล้ว
ใช่แล้วคิมก็ดูเลิ่กลั่กด้วยเราเป็นนักแสดง
ผมไม่พูดละ
มันจับก่อน เออ
ยังค่ะ
อ่ะ
อืม
ยังแบบจริงๆหรือว่า
ยังจริงๆค่ะยังจริง
อ๋อ
แต่ช่วงเวลาที่คุยกันอ่ะพอบอกได้
ๆช่วงเวลาที่คุยกันเหรอคะก็น่าจะแบบอีกปีสองปีอะค่ะ
อืม
ใช่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่หมากเอาก็ยัง ตอนนี้ถ้ามีตอนนี้พี่หมากก็ไม่ว่างเลี้ยงเหมือนกัน <laughs> ต้องรอให้แบบเราพร้อมทั้งคู่จริงๆอะค่ะ
อย่างในส่วนของคิมถ้ามีคิมสมมติอ่ะเรื่องสุขภาพเราเรื่องหมอดู เรื่องปีเกิดของลูกมันจะต้องลดลงไงหรือว่ามัน
อืม
อันไหนมันคือแรง
อัปเดตทีละข้อ
อันไหนมันสำคัญที่สุดอะ
เรื่องสำคัญที่สุดคือสุขภาพคิมค่ะ
อ่ะแต่สุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังต้อง follow up ดู อย่างใกล้ชิดค่ะอืม
อย่างหมอดูที่บอกว่าลูกต้องเกิดปีนี้จะเป็นอย่างงู้นอย่างมันสเกลมันลดลงไหมหรือว่า
ตอนนี้ถาม ChatGPT แล้ว
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
อ้าว หมอดูเปลี่ยนแล้วเหรอ
หมอจะเปลี่ยนแล้วใช้
เออ
ChatGPT เพราะว่าเขาให้คำตอบที่ตรงใจเรา
ตามใจเรา
ใช่
อ่ะเขาตอบเราถามไปว่าอะไร
เราก็ถามว่าแบบมีลูกปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบ ได้ทุกปีเลย แล้วแต่สะดวกเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาสบายใจ
ดูไม่เร่งดูไม่เร่งเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่สบายใจ
เราไม่ถามเราถามพี่หมากไหมว่าพี่หมากอยากมีเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ถามอะ พี่หมาเขาแล้วแต่เรา
ถ้าถามพี่หมากเราจะได้คำตอบว่าอะไร
มีเลย
ไม่ก็แล้วแต่เออ
แล้วแต่แล้วแต่เอาที่พร้อมเอาที่พร้อ่ม
แล้วแต
เออ
ใช่
แล้วแต่
มันมีอะไรมันดูมีอะไร
มันดูมีอะไรเลิกดูเลิ่กลั่กนะ
เออ
ไม่มีอะไรพี่หมากพูดไปเรื่อย
แต่วันนั้นไปดูคลิปที่เขาพูดจริงจังมากเลยนะเขาให้มาถามคิมจริงๆอันนี้พี่เลยมาถามื
เหรอวะ อ ม
เออ
อืม
ที่เป็นนักแสดงดีๆนะ
ตอบเลยตอบเลย
รางวัลที่บ้านก็มี
อย่า ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่เพราะเขาบอกว่าถ้ามีปีหน้าก็เป็นช่วงที่ณเดชน์กับญาญ่าแต่งพอดี
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็มีตอนนั้นนะคะ
ก็เพราะว่าเขาแต่งงานเราเลยมีไม่ได้
ใช่เราก็ต้องบินไงต้องบินนู่นนี่
ใช่ เราคือต้อง
อ๋อ
ต้องช่วยงาน
อยู่ ช่วยงานเขาให้เต็มที่
อืม
แสดงว่าก็คือเริ่มกระบวนการครึ่งปีหลังของปีหน้า
เริ่มคำนวณแล้วอ่ะ
เออ วันนั้นเขาก็เจออย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูเลิกเขาก่อนยังไม่นิ่ง
หมายถึงเลิก
เลิกทางณเดชน์ญาญ่า
เลิกสองคนนั้นใช่ค่ะ อืม
เออดูผูกพันดีเนาะเป็นภาระผูกพัน
ใช่ค่ะ
เพื่อนแต่งงานเพื่อนต้องไปช่วยงานท้องก็ไม่ได้
ทำไม่ได้ไม่ได้ต้องบิน
ถ้าเขาเลื่อนเราก็ต้องเลื่อน
โอ้
โอ้
เอาสรุปความ
เล่นกันสิลูก
แสดงว่าสิ่งที่คนเขาลุ้นมาว่าจะท้องพร้อมกับยาย่าก็อาจจะเป็นจริง
ก็มีเป็นจริงอ๋อ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะเราก็ต้องเอาเราเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าก็อยู่ที่รอให้จบงานของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เออ ก็ feel feel เพื่อนสาวจูงมือกันไปตรวจท้อง
ตรวจคัน
แล้วก็อาจจะตีกันตายไปเลย <laughs> ฮอร์โมนพุ่งมาก ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
เออ แล้วโอกาสเป็นไปได้เนาะ
ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน
อะไรเนี่ย ที่ไม่ได้ทำเรื่องงาน ที่ไม่ได้ทำเรื่องงานเลย
คิมไม่ได้เข้าวงการเมื่อวาน คิมเข้ามานานแล้วลูกโอกาสเรื่องงาน
ค่ะขอทำงานก่อน
เออ เออเลย
ใช่
อืม
โอ้ย
มันกดดันไหม
แล้วเดี๋ยวพอมีลูกคนที่หนึ่งเดี๋ยวถามลูกคนที่สองอีก
เออ
ไม่
ใช่ปะ
เออ
คิมกดดันไหมเวลาคนเขาลุ้นให้เราอยากมีน้องเร็วๆอย่างเงี้ย
เออ ก็ตอบได้ ตอบได้แบบเนี้ย ถามมาหามาก็ตอบได
ถามมาก็จะตอบ
มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้คำตอบ
้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้อะไรไหมก่อน
จริงๆหมากตั้งเป้ายังไงบ้างครับถ้าต้องมีลูกจริงๆหมายถึงเพราะว่าจะต้องทำห้องเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ก็ตั้ง <laughs> ตั้งเป้ายังไง
เก็บตังค์
ก็อย่างที่บอกเก็บตังค์แล้วต้องแล้วแต่เขาครับผมแล้วเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ว่าก็คือเราต้องเคลียร์งานนิดหน่อยแล้วก็ สุขภาพเขาด้วย
อืม
ใช่ แค่พยายามเตรียมพร้อมในทุกทางไว้ตอนนี้ ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ใช่ปลายปีนี้
ยัง
โอ้
รอแป๊บนึงเนาะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
กังวลกับคิมมากเลย
นี่ก็ปลายปีแล้วนะผมว่านี่ก็ปลายปีแล้วนะ <laughs> มันนิดเดียวเอง
นี่ก็ไปแล้วนะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะจริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะ
เออ
อืม
ยังยังยัง
ถ้า
คิมยังมีจะเสริมไหมลูก
เดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะคิดว่าหลบไม่ได้หรอก
เออ
ท้องอ่ะ มันต้องใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็เห็นเองค่ะใช่
แต่ยังไม่แก้ยิ้มเพราะเดี๋ยวใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้
ใช่
อืม
ตัดมาแล้ว
เราต้องวิ่งเหมือนที่เขาทำให้เรา
โอ
เป็นทีมงานไป้ด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือคู่นั้นแต่งเสร็จก็คือพร้อมมี
ก็ใช่ค่ะคิดว่า
นั่นแหละ
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ